เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ channel Natapongz TV นะครับ และนี่ก็คือเกม Inazuma Eleven Go Striker 2013 ครับ ใน Special Part ที่ 7 มั้งเนาะ ผมว่า 7 แล้วนะครับ ก็โอ้โห ไม่ได้เล่นมาประมาณ 5 เดือนนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมาก ก็ถ้าทุกคนยังอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าใครมาใหม่ไม่ได้ Subscribe ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เกือบจะ 900 sub จะได้ถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับ ก็โอเคเลย อันนี้เป็นอีกทีมหนึ่งอีกแล้วนะครับ ที่แบบว่าคนญี่ปุ่นที่เป็นแฟนคลับ channel ผมเขาคอมเมนต์ภาษาญี่ปุ่นมานะ ก็ไม่รู้ญี่ปุ่นหรือคนไทยแกล้งนะครับ <laughs> แต่ผมว่าคนญี่ปุ่นแหละเนาะโอเค ก็เขาเป็นแฟนคลับตัวนี้ครับไอซี่นะ ก็คือไอซี่เนี่ย เป็นตัวละครจากทีม Diamond Dust ที่ไปอยู่ทีม Chaos นะครับในเรื่อง ซึ่งก็เขาต้องการให้ผมเล่นไอซี่นี่แหละ แล้วเรียกว่าไอเดียให้ไปยิงใส่ไอตัวโกฝั่งข้ามได้นะครับ ให้ผมเล่นไอซี่เจอทีมไลมงเซเกนนะครับ ก็คือไลมงตอนภาคโรงเรียนเอเรียนั่นแหละ ก็โอเคครับมาเรามาสู้กันเลยดีกว่าเนาะมีใครบ้างมีอาโออิอากาเนะมิโดรินะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คือผมค่อนข้างห่างหายไปนานเลยใช่ไหมก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมกันนะครับ <laughs> คือผมไม่ว่างด้วยแหละ ผมแบบมีเรียนไงนั่นแหละ ก็ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วปีใหม่พอดีด้วย ก็จะกลับมา cast ให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็ for everyone who is waiting for me, thank you very much. So this is team with IC with the leader of the team, because there's a person who recommends or suggests me to play this team. Oh, okay. <laughs> There's line notification. Hey, please don't messenger me to this. Okay. โอเคนะครับ มาเมื่อกี้มันมี <laughs> messenger มาโอเค ช่างมันเถอะมาเริ่มดีกว่านะครับ ก็เขาต้องการทีมคาออสใช่ไหม เขาแบบว่าชอบเสื้อคาออสนะครับ homeware ก็คือเป็นแบบคาออสทีมเสื้อแบบ <laughs> เสื้อแบบทีมเหย้าอ่ะโอเคนะเอามาคาออสให้เขาเลยแล้วกันเนาะคือแบบว่า ก็เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเสียเวลามากเกินไปแล้วนะ ก็ so just let's get started because we have wasted so much of the time. Yes, this is Raimon second with the three stars. Okay. Oh, <laughs> the cars are past my house. Okay, so it's a little bit noisy. ก็นะครับ ผมพูดเป็นภาษาไทยเลยนะคลิปนี้คือเมื่อกี้ผมก็บอกนิดหน่อยเฉยสำหรับคนที่ไม่ใช่คนไทยนะครับ ที่มาดูคลิปผมนะ โอเค ก็เริ่มกันเลย แล้วก็อันนี้คือผม ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่แล้วได้โน้ตบุ๊กใหม่มาเพราะฉะนั้นภาพมันชัดกว่าเดิมแน่นอนครับมั่นใจอันเนี้ย 1080p ของแท้ 60 fps หรือเปล่าไม่รู้น่าจะ30แหละเพราะว่าเกมมันทำได้สูงสุดแค่นี้นะเกมมันเก่าแล้วอะ9 ปีแล้วครับ โอ้ครบ10 ปีพอดีเพราะว่าตอนนี้จะขึ้นปี 2023 แล้วนั่นเองไปเลยโอ้แต่ว่าภาพชัดขึ้นจริงๆครับมันกลายเป็น 1080p จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้มัน 1080p ปลอมอะครับ แล้วคือเครื่องเก่าผมอะก็แบบว่าเรียกว่าไงดี มันค่อนข้างกากอะครับมันเล่น 1080p จริงๆไม่ได้แต่ว่าเรามาเจอกันก่อนเลย ด้วยฟราน คาออสติดอาวุธนะครับ คาออสเมเทออ นี่ไปแล้วนะครับ ทาจิมุไค หัดไร้ขอบเขต เสียดายนะครับแบบว่า5 เดือนแบบไม่ได้ cast เลยแต่ผมก็ไม่ว่างจริงๆด้วยแหละแล้วแถม channel โดน strike นะครับโอ้ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืม หัวม่วงจากทีม Gemini Store ก็คือเรียกไงดีอะ เมื่อกี้ฟานมันยิงไม่เข้าได้ยังไงเนาะ งงเลย ทาจิมุไคเหนียวเกินนะ Heaven Drive สวรรค์ บัญชาโอ้โหชื่อท่าภาคไทยนะครับ มูเกนเดอะแฮน หัดไร้ขอบเขตอีกแล้ว อึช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 นี่โอ้โหมันรับได้แล้วอะ โอ้ภาพ 1080p มันชัดดีจริงๆสุดยอดสไลด์คินาโกะอย่าปล่อยให้มันยิง Cross Fire นะเว้ย เฮ้ย Cross Fire มาแล้ว ตายแล้วอย่างนี้ ท่านี้มันแรงมาก Cross Fire แล้วโกผมเป็นเอาอีจะรับได้ไหมเนี่ย เอามา เอาครับ ไฟเต็มที่ โอเคก็อันนี้กลับมาอัพชิปในรอบกี่เดือนไม่รู้เอาแตกเฉยแพ้พัง 0-1 โอ้ย มันก็โกงเกินพลังเลเวล3ไม่ใช่เลเวล3ดาวเนี่ย เอาทีมหญิงล้วนมาสู้ไม่ได้ อะไรว่ามา Evolution ก่อนก็ได้คือเขาบอกว่าให้ผมสกอร์ด้วยไอซี่ให้ได้ โดนสไลด์เลยเฮ้ยคิโดหยุดหยุดสไลด์ดิสไลด์เฮ้ยมันก็จะโกงไปไหนวะเฮ้ย โกงเกินอ่ะทีมอ่ะโอ้ย คือถ้าผมไม่ได้ใช้ทีมพวกเทพๆที่ผมฝึกมาจริงๆให้ stat มันเยอะ สู้ไงก็สู้ไม่ไหวครับ <laughs> เอาจริงๆนะ คือแบบ เลเวลมันเลเวล3อะครับ รับได้อยู่เอาเว้ยไป ขอยิงให้ได้หน่อยโอเบต้าไม่พร้อมเลยเว้ยเอามงมาไอซี่ไอซี่ไม่มีท่า เดี๋ยวผมบอกเขาก่อน I see don't have the shooting hissatsu so how can I score by passing like this right or heading slide slide <laughs> โอ้ so I have to play Aishi score with Aishi without hissatsu คือไอซี่มันไม่มีท่าครับ แล้วคนนี้เขาอยากให้ผม ยิงให้ได้ด้วยไอซี่เนี่ยนะ เอาไหนๆก็ไหนๆขอฟานก่อนแล้วกันวะ ขอฟานยิงอีกที อีกที
すべて
ใกล้กว่าเดิม
混沌の魔女
คาออสติดอาวุธ คาออสเมทิออ เอามา มันต้องเข้าบ้างเหรอวะท่านี้มันแรงมากเลยนะเว้ย อ้าวหัดมาสยบฟ้า เข้าไปตีเสมอ 1-1 ตี มันต้องอย่างนี้ อย่างน้อยผมขอยิงหน่อย
すべてこの私が消す。
ว้าว 1-1
止めて。
นี่
行くわよ。
นี่โอ้เป็นไงฟานสไลด์ได้ส่ง ส่งสไลด์ก็ได้มาเบต้าขอยิงก่อนขอยิงขอยิงขอยิงเบต้าขอยิงเบต้าขอยิงนี่หันออกไปข้างนอกประตูเลยนี่ โคคิวโนเมกามิอาเทนาติดอาวุธ คำสั่ง shoot 07 double shot ไปเลย ท่านี้แรงสุด แล้วก็กิน TP มากสุดแล้วครับสำหรับท่ายิงคนเดียวนะ90มันต้องเข้าสิ แล้วมันยิงไกลได้ด้วย เอ้ยบ้าแล้วดูดิ 3 ดาวของมันอ่ะรับได้ไง ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยหยุดเลยหยุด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 อย่าโกงโอ้โห ผมว่ามันแย่งยากมากเลยครับ แล้วเราวิ่งไม่ทันด้วยเราวิ่งช้าเราไม่ได้อัพการวิ่งมาด้วยครับ <laughs> วินบูท กันไม่ได้เลยโว้ย แผนนี้ไม่ work เลย มีแผนไหนที่แบบวิ่งถึงโกแล้วส่งได้บ้างไหม เอาอีบอกเหนื่อยนะเว้ยรับทุกรอบอย่างเงี้ย มา มงไปโอ้ยอะไรนักหนาเรา ล้ำหน้าดีมากดีมากขอบคุณขอบคุณ ส่งไป มาไอซี่ส่งไปให้เบต้าไอซี่มานี่ไอซี่มา เอ้ยอย่าโอ้โหคาเบยาม่าคาเบยาม่ามันสแต็กมันจะแย่งได้ โอ้ย
行くわよ。
เอามา เอาบอลมา โอเค ไอซี่ทำดี Frozen Steel แปะ โอเค ส่งไป <laughs> ฟานอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เอนโดเลยเหรอ เอนโด สไลด์ เอนโดดีไหมอ่ะ เอางี้ละกัน ไอซี่อยู่ไหน เอามัน โอ้โห เปิดด้วยเหรอเนี่ย เปิด Hero Time ด้วยเหรอ ส่ง โอเค เฮ้ย สไลด์ โอ้โห สวยแล้วครับ สวยแล้วครับ มันมีท่าครับ เราไม่มีท่าครับ สไลด์ฟูบุคิ หยุด สไลด์โกเอนจิทิ้ง สไลด์โกเอนจิทิ้งก่อน สไลด์โกเอนจิทิ้ง โอ้ เอามีสิทธิ์อยู่ <laughs> เอา ถ้าแค่ท่านี้ก็ มีสิทธิ์อยู่เว้ย เอามา เอาอีกว่าไง หัดอหังการ รับให้ได้ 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 เออ เป็นไงล่ะ เทพ เทพ โยน โมงไป ไอซี่ ไอซี่ให้ฟลาน ให้ฟลานก่อน ฟลานสไลด์ดิ ส่งไป ส่งไป เออ ยิงไปเลย ยิงธรรมดานี่แหละ <laughs> คนน่าเกลียดเลยอ่ะ มันไม่มีท่า There is no techniques for IC please how and this is level 3. I know this game I can score with the normal shoot, but it's so hard. It's so hard and I haven't played for a long time, so maybe this Hissatsu. โอเค งั้นคินาโกะนะ ช่วยบล็อกกันหน่อย มีใครที่แบบบล็อกได้ไหม <laughs> ขอร้อง โอเค โอเค คนนี้บล็อกได้ เอามาบล็อก บล็อกท่า <laughs> เหมือนทำอะไรไม่เป็นแล้วอ่ะ จะบล็อกท่าอย่างเดียวนะครับ มา เบต้า อันนี้ Frozen Steel ใช่ปะ แล้วนี่มีท่ายิง ยิงไกลใช่ไหม มีใครแบบบล็อกได้อะบล็อกท่าได้ เอามาเยอะๆเลยมาเคียวมา มาบล็อกท่า เฮ้ย แต่ว่ามันต้องมีอากาเนะ อากาเนะต้องอยู่ โอเค มา เอางี้แหละครับ มา เริ่มเลย ครึ่งหลังตอนนี้ 1-1 ครับ เราต้องยิงให้ได้นะ ไอซี่ ยิงให้ได้ แต่มันก็ยากอยู่อะ โอเคครับ มา กลับมาอัพคลิปในรอบหลายปีนะครับ พร้อมกับภาพที่ชัดขึ้นแน่นอน สไลด์ อึช สไลด์แบบนี้ก็ได้ นี่ Frozen Steel นี่ ส่งไป มาครับ มา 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 ไอซี่ ขึ้นไป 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 แล้วเลี้ยงรัวๆ โอ้ย โดนสไลด์อีกแล้ว ไอ้พวกนี้นี่ สไลด์ นี่ เป็นไงล่ะ อันนี้เอาใครไม่รู้ แต่ว่าจากทีมเจมินี่สตอมนี่แหละ ที่ชอบแลบลิ้นน่ะ มา ส่งไป ส่งไปข้างหน้า ส่งไป ส่งไป ให้ไอซี่ โอ้ย แล้วโทโกะตัด เฮ้ย อีกแล้วเหรอเราอ่ะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 หยุด สไลด์ โอ้โห โดนอย่างเงี้ยครับ มันสไลด์ไง มันก็หลบ มันก็หลบได้เว้ย แบบ ทีมนี้ไม่ไหว โอเคครับ คือ ตอนนี้มันมีปัญหานิดนึงกับโปรแกรมอัดนะครับ พอดีผมย้ายโปรแกรมอัด Action จากเครื่องที่แล้วมาเครื่องนี้นะ ซึ่งแบบว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมมั้ง มันก็เลยแบบ ปิดโปรแกรมอัดไปดื้อๆซะอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยแบบว่าหยุดอัดไปช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้กลายเป็น 2-2 นะครับ จาก 1-1 นะ โอเคนะ ก็ Crossfire มันยิงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาสวน ด้วยเบต้านะครับ เข้าไป โอเคนะ มา เดี๋ยวถ้าเกิดผม หาวิธีแก้โปรแกรม Action ให้มันกลับมา ดีเหมือนเมื่อก่อนได้ก็จะโอเคนะครับ ฟลานมา Evolution ก็ได้ คือแบบว่าพอย้ายเครื่องมาครับ มันก็ทำให้บางโปรแกรมมันอาจจะค่อนข้าง ไม่ support กับเวอร์ชันนั้นนะครับ ทำให้ตอนนี้เครื่องใหม่ มัน Action หยุดอัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไปหาวิธีโหลด Action อีกทีมา โอเคอัดไลท์ขอบเขตมันก็รับได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเบาลงแล้วด้วยเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย สไลด์ โอเคมา ไอซี่วิ่งมา ไอซี่ อะไรเหรอ เฮ้ย มา ไอซี่ ไอซี่มา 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 โอ้ย อีบ้าเอ้ย
やっちゃいなさい。
สไลด์ โอเค มา โอ้ย มันทำไมมัน สไลด์ โอเค ดีมาก เฮ้ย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  เดี๋ยว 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 โอ้มาแล้วเหรอ คือ อย่างที่บอกครับว่า ตอนนี้ มันหยุดอัดง่ายอ่ะ <laughs> ก็เลยต้องลองเปลี่ยนไปใช้ Bandicam รอแล้วกัน ก็นะ เอางี้ก่อนแล้วกัน แล้ว โอ้โห ฟลาน เอาฟลานเหรอ ฟลานก็ฟลานก็ฟลานวะ เอายิงไปก่อนแล้วกัน ตัดกำลังโกก็ได้ ถึงแม้มันจะตัดไม่ได้เท่าไหร่ก็เถอะนะ Evolution ไร้ขอบเขต อึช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 เฮ้ยอ่ะ เป็นไง Evolution โหด เข้าได้เว้ย สุดยอด สุดยอด เอาเว้ย มีสิทธิ์ชนะด้วย เพราะฉะนั้นเรามาแผนไอซี่กัน แผนทำการ เอ้ย เอ้ย อะไรเราโกเอนจิหยุดเลย แผนไอซี่เรามาคนเดียวอย่างนี้มันจะทำได้ไงล่ะ เฮ้ย เร็ว ชนมันไปก่อน ชนมันไป ชนไป ชนไป โอ้ย โดนสไลด์เลย
やっちゃいなさい。やっちゃいなさい。
อึช สไลด์ดีมาก โอ้โห เยี่ยมเลย โยน ฟรานมาแล้ว ฟราน โอ้ย โดนโทงูเระสไลด์ เราก็แย่งคืนได้ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ไปส่งให้โทโกะทำไม ดีมาก ไอซี่ไป ไอซี่ไปบนนู้น อ้าว มา โอลิมปัสฮาร์โมนี มาเลย เฮ้ยโอ้ยตรงไม่ทัน โอ้ย หยุดหยุดเดี๋ยวซวยครับเดี๋ยวซวยครับสไลด์ครับสไลด์ครับโอเคครับขอบคุณไอซี่สไลด์ มา วิ่งไปวิ่ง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 โอ้โห TP ไม่เหลือแล้วครับ พลังหมด สไลด์พลังหมดเฮ้ยเอนโดเลยเหรอโอเคเอนโดยิงเองเหรอ มันให้กวนจีไปเชนแน่เลยอ่ะกวนจีมันอยู่ด้านหน้านู้นอ่ะ นั่นไงว่าแล้วแต่อาคีสลาตันเพราะฉะนั้น ชิวๆนะได้อยู่ โอเคครับเอาอีเลเวล2ไปเลยเลเวล2รับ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  หัดเทวะ X อึชโอเครับได้โยนไปข้างหน้าให้ไอซี่ทำประตูหน่อยตอนนี้ไอซี่มันไม่มีท่าโอ้ยหยุด อย่า ยิงอย่ามันแย่งเราไม่ให้ เอ้ยนี่ไงมาหาเราดีมากครับเลี้ยงหลบ warp drive โอ้โหสุดยอดเลยแวบ warp ออกมาข้างนอกมาเร็วเร็วเร็วไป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 วิ่ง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  โอ้ยโดนแย่งพอดีมันถอยโหดว่ะเมื่อกี้ มันรู้ทันเราอ่ะรู้ทันว่าถ้าเราเพิ่งเลี้ยงหลบมาแล้วเราไปวิ่งชนอ่ะ เลยชิวๆเอ้ยนี่มันตามในเรื่องเลยนี่หว่าโคโกะมันสามารถ แย่งเราได้เหรอฮะ มาไอซี่ไอซี่ไอซี่มาแล้วโอ้ต้องลูกนี้เท่านั้นแล้วมั้ง เอ้ย เดี๋ยว ผมขอโกงให้หน่อยนะผมขอโกงหน่อยแล้วกัน คือ เอาล้ำหน้าอีกโอ้หมดแล้วอย่างนี้ผมขอโกงอย่างหนึ่งครับคือผมอยากจะให้เขายิงให้มันได้ <laughs> ยิงให้มันได้ไม่ใช่ล้ำหน้าอย่างนี้ <laughs> ไป โอ้ย มันจะยิงยังไงวะเนี่ยฮะ เอาอยู่ดีๆไปส่งให้เลี้ยงให้โกเฉยเลย เอามานี่มานี่เอา ไม่ได้อีกอะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่มาเราทำการให้ไอซี่ได้ยิงส่งมายิงโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้เหรองั้นเราเลี้ยงแถวนี้มาไอซี่อยู่ไหนไอซี่อยู่ข้างบน ส่งยิงไม่ได้ เฮ้ยมันต้องได้ดิวะ คือขอโทษนะครับกับความโกงแต่แบบว่ามันยิงไม่ได้จริงๆเว้ยแบบมันไม่มีความเร็วไงมันไม่เหมือนพวกแบบวิ่งเร็วๆอ่ะมันส่งกันได้ไงเอ้าไอ้บ้าเอ้ย มา เอาส่งไปให้ใครล่ะ โอ้หมดเวลาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือก็อยากให้เขาได้ยิงจริงๆอ่ะนะ โอ้ย อยากให้ไอซี่ได้ยิงจริงๆนะ บอกให้ มันไม่ใช่กองหน้าเว้ย มันยิงไม่ได้ คือถ้าเป็นกองหน้ามันจะแบบ เนาะใช่ไหม ถ้าเป็นกองหน้ามันก็แบบ มีปุ่มขึ้นมาให้ยิงอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่กองหน้าแล้วมันก็ไม่ค่อยเก่งในด้านการยิงขนาดนั้นนะครับ มันทำไม่ได้เพื่อน มันทำไม่ได้ โอเคครับ ยอมแพ้ครับ ยอมแพ้
試合終了のホイッス
ยอมแพ้
ル。見事な勝利。
โอเคครับ
両者ともに気力を振り絞った熱戦でした。
คือยิงไม่ได้ครับ So Aishi is really can't score <laughs> because it's not the forward, so it don't appear the shoot button for me. <laughs> Okay, so it's like this 3-2 is okay. Sorry for not success like in you want. Okay. โอเคครับ ก็เอาเป็นว่านะ ก็นะ คิดว่าก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ถึงจะยิงไม่ได้ก็เหอะ แต่ว่าโอ้เบต้ามันดาวเต็มตั้งแต่เมื่อไหร่ผมเอาไปฝึกใช่ไหม แล้วผมไม่ได้เล่นนาน Okay everyone, my action program is so bad and it's always close it for no reason. It's like it's always not responding and close, close, close. So <laughs> that's the end of the match. Hope you guys like this video. Thank you for watching. See you next time.